สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์อีกครั้งนะครับ นักเรียน สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เท่าไหร่นะครับ นักเรียน ถูกต้องนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สิบหก แล้วนะครับ นักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ นักเรียน เมื่ออาทิตย์ที่แล้วใช่ไหมครับ อาจารย์เอกก็ให้นักเรียนไปศึกษาคลิปวิดีโอ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานสองท่าใช่ไหมครับอาทิตย์ที่แล้วยังไม่ให้ส่งคลิปนะครับ หรือบางคนก็ส่งมาแล้วก็ใช้ได้นะครับ เก่งมาก ส่วนนี้ส่วนคนที่ยังไม่ส่งก็อาทิตย์นี้ส่งกำหนดการส่งอาทิตย์นี้นะครับ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานสองท่านั่นเอง ก่อนที่เราจะไปเรียนกันเราควรทำอะไรก่อนนักเรียน อ่า เราควร วอร์มร่างกายก่อน วอร์มร่างกายเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ร่างกายพร้อมที่เราจะมาเรียนกันนั่นเอง หรือพร้อมที่จะเล่นกีฬานั่นเอง แข่งกีฬานะครับ เอาโอเค ไปพร้อมแล้วไปวอร์มร่างกายกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค พอป่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะก้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาลงขาบ้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เปลี่ยนท่าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยกปลายเท้าขึ้น ทางขวาก่อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะ ทางซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเคครับ เราวอร์มร่างกายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปคือ ออกกำลังกายนั่นเอง โอเค พร้อม เดี๋ยววิ่งห้ารอบนะครับ ไปกลับห้ารอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะสไลด์บ้างสามรอบ หนึ่ง สอง สามโอเคครับ เราวอร์มร่างกายเสร็จแล้วต่อไปเราจะมาเรียนกันครับหรือทบทวนกันเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับท่าเหมือนกันเลยการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานสองท่า เรามาดูท่าแรกเรียนท่าแรก เดินไปด้วยนะ เห็นไหม ท่าแรก ง่ายไหมง่ายน้องเรียนเนาะ ท่าสองก็แค่ตบขวาซ้ายลง เห็นไหม ครับ นี่ท่าท่าที่สองนะ อ่ะผสมผสานกันเลยสองท่ารวมกัน อ่ะโอเคนะครับ อาจารย์ก็หวังว่าในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนคงจะถ่ายคลิปวิดีโอ การเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานส่งให้อาจารย์เอกนะครับ สัปดาห์ที่สิบหกนี้อาจารย์ก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ